เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อ่ะฮะ อะไรนะอะไรพูดว่าอะไรนะ อะไรนะ <laughs> จี แปลว่าอะไรลูก จี อะไรอีก ใครแปลออกช่วยบอกด้วยค่ะ บ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน โอ้โห ใครจะ6 เดือนละ ใครจะ6 เดือนละ ใครจะ6 เดือนใครจะกินข้าวละ ใครจะกินข้าวคะ <laughs> ไม่กินมือแม่ไม่กินมือแม่ <laughs> โอเค